สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ ลงมาวัดครับ ปกติ ได้ลงมาเบิ่ง ช้างครับ ช้างมา เอาไว้ได้ แห่บุญผะเหวดเข้าเมืองครับ ของเก่า <laughs> ม้าขาว ช้างดำครับ บ่แม่นช้างเผือก คืออยู่วัดโพธารามบ้านช่างแป้นครับ มื้อนี้ก็วันที่ 31 แล้วครับ มื้ออื่นก็ อาจสิมี เศรษฐีใหม่เกิดขึ้นจากบ้านช่างแป้นเฮา <laughs> ผู้เสี่ยงโชคก็ขอให้โชคดีเด้อพี่น้อง มื้ออื่นครับ วันที่ 1 มื้อนี้ 31 ครับ ลงมาเบิ่งม้ากับช้างครับ ปีนี้บ่ได้เฮ็ดผะเหวดครับ ปีหน้า ปีสิมาอาจสิมีบุญผะเหวดวัดโพธาราม นี่ก็ธรรมาสน์เก่าครับ ธรรมาสน์โบราณ เก็บไว้ครับ ยังบ่ซ่อมแซมอยู่ ยังทันมีเวลา นี่ก็คือหอแจกครับ หอฉันข้าว ศาลา โบราณเพิ่นว่าหอแจก ทั้งฉันทั้งแจกอยู่นี่ครับ ครูบาอาจารย์เพิ่น พระสงฆ์เพิ่นก็ จังหันเช้าจังหันเพลอยู่นี่ครับผม ศาลา ครับ ฝั่งทางนี้ก็คือหออุปคุตครับ เฮ็ดไว้ หออุปคุต เฮาเชิญอุปคุตมาก็ นิมนต์เชิญเพิ่นขึ้นอยู่ในหอนี่ครับ บุญผะเหวด พิธีบุญผะเหวด มีอุปคุต นิมนต์เชิญเพิ่น มารักษา ทุกสิ่งทุกอย่างใน วัดในวาในนี่เฮานี่แหละครับ ตามความเชื่อเพิ่นพาเฮ็ด
ได้แล้ว ได้เงินหลายแล้วบ่ตา
บ่เกี่ยวกับเงินดอกเฮา เฮาเว้า
เอ้า เขาสนใจมาซั่นเนาะ มีแต่ผู้เบิ่ง
เบิ่งก็ขอบคุณหลายๆ เพราะว่าให้พี่น้องได้เบิ่งว่าความเคลื่อนไหวของเฮามันเป็นแนวใด
อยู่บ้านก็ยังว่า โอ้ มันมีอันนั้น แม่พาอยู่ตลอดเวลา
เออ ยูทูบเบอร์เนาะ
ไปวัดบ่เป็น ใหญ่กว่าอยู่บ้านเนาะ
บ่ <laughs> ลงไปให้มีความเคลื่อนไหวให้รับรู้นำกัน ก็ประมาณนี้ล่ะพี่น้องเอ้ย ครับ ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาชมครับผม สวัสดีครับ